ด้วยความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน โดยใช้ความเชี่ยวชาญและความรับผิดชอบสูงสุด การทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพและมาตรฐานสูงสุด เป็นสิ่งที่ทีมงานของเรายึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด เรามุ่งเน้นในการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย งานเภสัชกรรมการผลิตยา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเสนอชื่อเพื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกรางวัล ทีมงานเภสัชกรรมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมาคมเภสัชกรรมโรงพยาบาลแห่งประเทศไทย เพื่อประกาศเกียรติคุณในวงการเภสัชกรรม เราหวังว่าการได้รับรางวัลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนในการปฏิบัติงาน และเป็นการส่งเสริมให้วงการเภสัชกรรมของเราเจริญเติบโตพัฒนาอย่างยั่งยืน งานเภสัชกรรมการผลิตยาเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญของกลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ รองรับการให้บริการสุขภาพในจังหวัดอุบลราชธานีและเขตสุขภาพที่สิบ มีวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติงานภายใต้มาตรฐานวิชาชีพเภสัชกรรมโรงพยาบาล มุ่งเน้นการจัดการด้านคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการ และมีการพัฒนาคุณภาพ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบสุขภาพ บนหลักการการจัดการคุณภาพที่มาในรูปแบบการรับรองมาตรฐานต่างๆที่เป็นสากล โดยมุ่งนโยบายระดับการจัดการ การทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วม ภาวะผู้นำ การสื่อสาร การส่งต่อข้อมูล และการจัดการความเสี่ยง เป็นต้น ภายใต้แนวคิดศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ของโรงพยาบาล เภสัชกรมีบทบาทที่สำคัญ และดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Service Plan ของกระทรวงสาธารณสุข ได้แก่ สาขาโรคมะเร็ง ทารกแรกเกิด และปลูกถ่ายอวัยวะ โดยเภสัชกรเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะ มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน งานเภสัชกรรมการผลิตยา ได้ผ่านการอบรมและฝึกเทคนิคการผสมยาเคมีบำบัดที่ให้ทางหลอดเลือดดำสำหรับเภสัชกร จากกลุ่มเภสัชกรนักปฏิบัติ สาขาการผลิต และการให้บริการทางเภสัชกรรม ด้านยาปราศจากเชื้อ หรือ จี แท็บ จำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน นอกจากนี้ยังผ่านการฝึกอบรมระยะสั้น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเภสัชกรรม สาขาผู้ป่วยมะเร็ง สิบ คน สาขาผู้ป่วยมะเร็งทางโลหิตวิทยา สาม คน สาขาดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง หนึ่ง คน สาขาอายุรศาสตร์ หนึ่ง คน อนุมัติบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม หนึ่ง คน นอกจากนี้ยังมีเภสัชกร Board of Pharmacy Specialty สหรัฐอเมริกา ทั้งหมด สอง สาขา ได้แก่ Board Certified Oncology Pharmacist หก คน Board Certified Nutrition Support Pharmacist สอง คน ให้บริการครอบคลุม สาม งานหลัก ได้แก่ งานผลิตยาทั่วไปและยาปราศจากเชื้อ งานเตรียมยาปราศจากเชื้อสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย งานบริบาลเภสัชกรรม งานผลิตยาทั่วไปและยาปราศจากเชื้อ เตรียมยาเตรียมพิเศษเฉพาะรายที่ไม่ใช่ตำรับมาตรฐานให้อยู่ในรูปแบบหรือตำรับที่เหมาะสม หรือสะดวกแก่ผู้ป่วยแต่ละราย เช่น การเตรียมยาน้ำสำหรับเด็ก ใช้องค์ความรู้และเทคนิคทางเภสัชกรรม รวมทั้งจัดซื้อ จัดหาสารเคมี ยา และเวชภัณฑ์ งานเตรียมยาปราศจากเชื้อสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย รับผิดชอบเตรียมยาเคมีบำบัด และยาที่มีพิษต่อเซลล์ ให้บริการเตรียมยาจากรูปแบบที่จำหน่ายให้เป็นยาปราศจากเชื้อ ที่อยู่ในรูปพร้อมใช้ ตามมาตรฐานสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย เตรียมยาที่ให้ทางหลอดเลือดดำ ให้บริการเตรียมยาฉีด ที่มีอยู่ในรูปแบบที่ไม่มีจำหน่ายในท้องตลาด ให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมใช้ มีความคงตัวแก่ผู้ป่วยแต่ละราย เตรียมยาเสพติดในรูปแบบ Prefilled Syringe และเตรียมยาตาสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย เตรียมสารอาหารที่ให้ทางหลอดเลือดดำ ให้บริการเตรียมสารอาหารสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย ที่มีส่วนประกอบของแร่ธาตุ หรือสารอาหารก่อนย่อย ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุและอิเล็กโทรไลต์ มีการประเมินความถูกต้อง ความเหมาะสม ของยาเตรียม ร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ โดยเทคนิคปลอดเชื้อ Aseptic Technique ภายใต้สภาวะเครื่องมืออุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน เครื่องมือมีการตรวจติดตามทางกายภาพ และทางจุลชีววิทยา ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน งานบริบาลเภสัชกรรมในผู้ป่วยโรคมะเร็ง ให้การบริบาลเภสัชกรรม ได้แก่ การตรวจสอบป้องกัน ปัญหาอันเนื่องมาจากการใช้ยา ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาการข้างเคียง และการป้องกันอาการข้างเคียงจากยาเคมีบำบัด จัดจ่ายยาให้แก่ผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ในรูปแบบ One Stop Service รวมไปถึงงานบริบาลในผู้ป่วยปลูกถ่ายไขกระดูก และงานบริบาลเภสัชกรรมในผู้ป่วยโรคเลือด และยังมีการบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง งานบริบาลเภสัชกรรมในผู้ป่วยที่ต้องได้รับโภชนะบำบัด ให้บริการเภสัชกรรมแบบบูรณาการ ร่วมกับการประเมินภาวะโภชนาการ เพื่อกำหนดข้อบ่งชี้ของการให้โภชนะบำบัด มีการกำหนดเป้าหมายของพลังงานและสารอาหารต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะของผู้ป่วย และการให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยที่ได้รับสารอาหารทางหลอดเลือดดำที่บ้าน จากบทบาทของเภสัชกรในประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับการบริการวัคซีน งานเภสัชกรรมการผลิตยา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ยังมีบทบาทในการเตรียมวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้มีความสะดวกพร้อมใช้ และสามารถควบคุมการเตรียมวัคซีนให้มีความคุ้มค่ามากที่สุด การพัฒนางาน ซี คิว ไอ อาร์ ทู อาร์ และงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาวิจัยพัฒนา การวิจัยเชิงปฏิบัติการที่เป็นการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย รวมทั้งมีส่วนร่วมหรือส่วนสนับสนุนงานวิจัยที่เหมาะสมกับเป้าหมายวัตถุประสงค์ ตลอดจนให้มีระบบการติดตาม การประเมินผลระบบที่มีการวางไว้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนางานเภสัชกรรมโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง งานเภสัชกรรมการผลิตยา มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล ในการได้รับรางวัลศรีสว่างควัฒน์ประเภทหน่วยงานสาธารณสุขดีเด่น ระดับโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป จากราชวิทยาลัย จุฬาภรณ์ และกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า